สวัสดีครับ อยู่กับกี้นักขุดคือเก่าครับ เบิ่งวอลโว่ครับตรงนี้ โอ้ โอ้ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง บุกี้คือดังแนวนั้นเนาะบัดนี้ อืม
กันว่าบ่แม่นอีกให้นำเบิ่งมัน
<laughs> ตักลูกล่างครับตอนนี้ อ่าเบิ่ง วอลโว่ครับ โอ้ยเสียงบุกี้ คักแท้เนาะ เอ้ย สุดยอดเลยเสียง บ่มีจระบี
จอด
อี ซี สองหนึ่งร้อยสิบครับ สองหนึ่งศูนย์ ดี เป็นวอลโว่ครับ ตอนนี้ กำลังตักลูกลังครับใส่รถดำเฮา โอ้ เสียงคักหลายครับบุกี้นี่ ใส่รถ ดำแง่ๆครับมีแต่ HINO ครับสามคันเลย เอาไปลงใส่ครับนี่ เอาไปลงตำบลนะครับใหญ่ครับ ของพวกผมแต่ตอนนี้เอาไปลงตำบลใดครับตำบลนี่นี่บ่ อืม แล่นสามคันบ่ครับ
ครับ
แล่นมากันเจ็ดคันเลยโอ้ย แล้วเมื่อกี้ว่าสามคันกับเจ็ดครับทั้งเบิดถามเป็นเจ็ดคัน อืม
วันนี้ผมบอกเจ้ามันจะรถเอาบ่แดน
แม่ครับรถเพิ่นเองแล่นนี่
จะเอามาจากการตามบ่
ไอ อืม
โอ้ออกไม่บ่คันนี้
แม่นครับออกอันครับนี่ครับลูกลังงามครับ
เออยังเดือนละ
โอ้ปีกว่าได้ครับ
ไปตักหินอยู่มันน่าดูคือเอาคันเก่านั่นไปตักก่อน
ตอนนั้นนั่นรถพวกนี้มันติดงานครับ ก็เลยเอาคันนั้นไป
ว่าว่า ตัวนี้เรียนงานนำเราอยู่ไอ้นี่
ไผ
ตัวนี้
บ่เพิ่นแล่นรถเพิ่นเอง
เรื่องหกล้อบ่
แม่นครับ เพิ่นอยู่บ้าน เดี๋ยวนี้เพิ่นคือจังว่าอยู่แดงหมอว่าซั่นบ่ อยู่ใกล้ๆกัน บ่ได้โทรหาหลายมื้อแล้ว
รถหน่อยบ่ได้ซ้ำรถหน่อย
ครับ ใส่สิบล้อมันก็ราคากับคนละราคากับหกล้อเลย
ได้
อ่าครับไปแล้วครับนั่น อยากเป็นดินทรายเลยครับแถวนี้แล่นยากแน่
ยากยาก
อืมทรายออกออกยากครับ
แต่นั่นกี่ว่าเปิดน้ำกินไม่ได้นะ
อืม มัน มันซักทรายเลย
สูงดำถึงว่าอย่างแล้ว
เสียงดังขนาดครับ ครับพี่น้องรถดำน้ำครับ ไปมาแล้ว นี่รถครับจอดรอคิวกัน ไปรถดำ ถอยยากนะครับเป็นดินทราย มันกระทืบก่อนครับรถ เพราะว่ามัน ดินทรายแบบนี้ เฮ็ดให้รถเราไปยากครับ แต่ว่าฟังเสียงเมื่อกี้นี่โอ้ เอารถเนี่ยครับโอ้ ขนาดอยู่นี่นะครับ โอ้เสียงบุกี้ เสียงบุกี้ดังขนาดนี้ อืม แห้งนะครับรถตัวนี้ ยังแห้งยังเร็วอยู่ครับ เก็บในส่วนมากเป็น HINO ทั้งนั้นครับซิมไฮเทค สีมีคันนี้ครับเป็น หัวปลาดุกครับคันนี้ บูโซ่ นะครับอีกคันหนึ่งโอ้ สีสมเลยครับ สมเป็ดเลย สีแน่นอนเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งรถขุดเฮาต่อครับเสียงกระหึ่มไป ทั่วทงเลยครับเสียง สุดยอดแห้งครับเสียง รถดำนี้มีแต่คันนี้แห้งครับคันนี้เป็น สาม เอ็ม ครับ สาม เอ็ม คันนี้ สาม เอ็ม เดี๋ยวรอฟังเสียงครับต่อดอกจากบ่อ หินก็แข็งนะครับค่อนข้างแข็งแห้ง แข็งคัก ครับ ถึงจะเป็นรุ่นเก่าแน่กัน ยังจวดคือเก่าครับ รถนี้ เสียงกระหึ่มไปเลยครับแถวนี้ ถ้าเสียงผมบ่ค่อยออกอ่ะขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเสียงรถอาจจะดังแห้งครับ พอดีเสียงคนภาคนี่ แต่คอยจักน้อยครับ เบิ่งทีมงานเพิ่นเบิ่ง ทีมงานตัวนี้ กว่าจะตักได้เที่ยวหนึ่งครับ ลูกล่างนี่แข็งครับแข็งจัดเลยแหละ ถ้าเป็นลูกล่างตักง่ายๆคือบางบางนี่บางทีอันนี้กว่านี้เยอะครับแต่นี่ รถมันก็เร็วนะครับรถเร็วทั้งเร็วทั้งแห้งอยู่แต่ว่าหินมันแข็งครับต้องอาศัยขูด ขูดขูดขูดแล้วก็ตักครับ ใช้เวลาเนี่ยจักหน่อย เบิ่งครับ เบิ่งความแรง HINO ของเขาครับ โอ้ แบบสบายสบายครับ ได้ถอยนะครับเพราะว่าทางมันแคบครับทางออกไป โอ้สามเอ็มคันนี้สุดยอดเลยครับ นี่ครับ คันนี้มาแล้วครับ นี่ครับทราย ข้อเสียของดินทรายครับเฮ็ดให้รถเรา กระเทือบนะครับรถดำมันกระเทือบ มันต้องใส่น้ำฉีดครับแบบนี้ ใส่รถน้ำมา รดน้ำให้มันดีๆครับ อันนี้เป็น HINO เมกานะครับ เมกา อันนั้นเป็นไอ้หลงครับ โดนแซงแน่จังน้อยด้วยพี่น้อง ทีมงาน เค เอ็ม เค เอ็น นะครับ อันนี้ อือฮึ โอ้ รถหลายๆแบบนี้ตักยากๆนี่ ได้จอดรอครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง อีกคันหนึ่งครับ เป็นรถดำครับคันนี้ สีส้มๆ สงสัยแต่ก่อนจะเป็นรถหลวงเนาะพี่น้องเป็นยังเฮ็ดสีอยู่กันเอง แต่ว่า เกี่ยวเลยครับ สภาพ สภาพยังงามเลยครับ คันนี้ สามเฮดครับคัน สีงามเลย สำหรับคลิปนี้ก็คือจี พอสักทีแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะพอกันใหม่เนาะครับคลิปหน้า คลิปนี้ให้เบิ้งรถแห้งๆครับแห้งๆรถงามๆ สิงห์ไฮเทคครับ เมกานำ กับคนโพครับ สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกันนำ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยครับ พอกันไหมครับคลิปหน้าสวัสดีครับ